ตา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  ประกาศประกาศ ที่นี่มีเสือน้อยหนึ่งตัว เสือสาวทำอะไรลูกทำอะไรจ๊ะ ฮะ เอาโอ้ยอย่าดึงดิคะเสือสาวโอ้ยเสือกัดมันค่ะ ไอ้คุย เออ เบบี ไหนจ๊ะอ่ากินเป็ดได้แล้วนะคะ แม่เสือน้อยกินเป็ดได้แล้วงามงามแล้ว อ้าว กินแล้ว เสือน้อย เสือน้อยทำไรลูก เสือน้อยกัดมันเปล่ากันนี่ ยิ้มแฉ่งโอ้ยอย่าลูกจ๋าพัดจะคันโอ้ยคอมแม่ลูกอย่าอย่าแต่ท่องค่ะอย่าอย่าเล่นเครื่องขาวไป เล่นเครื่องเก่าไปลูกเล่นเครื่องเก่าฮะ ไม่ได้ลูกไม่ได้ เออจ้องจะหาเรื่องก็คอมแม่ อย่าค่ะลูกอันนี้ยิ่งอย่าค่ะ ยิ้มก่อนยิ้มก่อนมาหมออีละหมออีละอ่ายิ้มยิ้มหวานก่อนยิ้มหวานก่อนเบบีเบบียิ้มหวานให้แม่ก่อน ให้ เอาโอเคโอเคโอเค ยิ้มสวยยัง ไหน ไอ้อ๋อเบบีเบบียิ้มหวานให้แม่ก่อนค่ะ ไหนกันไหนคะ เบบี พี่อ้ำ ลูกจ๋า เนี่ยไอเสือซึมเสือซึม เสือง่วงนอน เสือง่วงเสือง่วงเสือง่วงนอนนะเบลอเบลอเสือเบลอค่ะ อ่า bye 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 ก่อน bye bye